สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องตรีฮักเกษตรจ้า คลิปนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับดีๆอีกแล้วนะคะ เคล็ดลับในการตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งบักเขือเทศ บักเขือเครือนะคะ ตัดแต่งเพื่อหยัง เพื่อให้หน่วยบักเขือเทศของเฮาน่ะใหญ่สมบูรณ์นะคะ พี่น้อง เนื่องจากบักเขือเทศที่เฮาปลูกเนี่ยนะคะ พี่น้อง เฮาปลูกในสวนห้าก้าวเนาะ ก็ประมาณเกือบๆ 10 ถุงดำนะคะ เฮาปลูกใส่ถุงดำเนาะ เบิ่งลักษณะต้นเพิ่นติล่ะค่ะพี่น้อง หน่วยมันก็เริ่มมีแล้วเด้ค่ะ หน่วยส่ำนิ้วโป้งมือนี่ก็มีนะคะ แต่ว่ามองเบิ่งก็คือมันหกใบนะคะ พี่น้อง มันหกใบมันก็เลยแนมบ่เห็น แล้วก็ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ตัดแต่งออกนี่คือลูกเพิ่นเนี่ยก็จะน้อย ถึงแม้ว่าเพิ่นจะดกอยู่ แต่ว่าลูกเพิ่นก็จะขนาดก็จะบ่ใหญ่เท่าที่ควรเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้เฮามาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ วิธีการที่จะเฮ็ดให้ลูกของมะเขือเทศที่เฮาปลูกเนี่ยค่ะ พี่น้อง ให้ผลใหญ่นะคะ แล้วก็ดอกผลเพิ่นเนี่ยจะดกขึ้นนะคะ ดกขึ้นย้อนหยังก็คือมันจะมีแสงแดดส่องถึงนะคะ พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ในส่วนของบักเขือเนี่ย ซอยให้บักเขือ เวลามันติดดอก พอมันเจอแสง มันก็ต้องการแสงแดดนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้ดอกเพิ่นบ่หลุดร่วงนำนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็พามาตัดแต่ง โดยวิธีการตัดแต่งก็คือเฮาจะแต่งทางใบนะคะ ให้โล่ง ส่วนด้านล่างนะคือ ใบที่บ่จำเป็นนะคะ ด้านล่างขึ้นมาเนี่ย เฮาสามารถตัดแต่งออกได้เลยนะคะ บ่จำเป็นแล้ว ก็คือให้สารอาหารที่เฮาได้ใส่ลงไปให้เพิ่นนะคะ บ่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหรือว่าอาหารทางดินเนี่ยค่ะ ให้เพิ่นไปซอยในเรื่องของผลนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าแม่นว่าเฮาเอาใบออกก็คือมันจะบ่ได้แย่งอาหารกันเนาะพี่น้องเนาะ เว้าง่ายๆ มันจะบ่ได้แย่งอาหาร ให้เพิ่นส่งอาหารไปเลี้ยงในส่วนของผลนะคะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็กำลังติดดอกออกผลหลายเลยล่ะค่ะ ถือว่าดกเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าแสงแดดในส่วนนี้ก็คือมันจะเป็นแดดแค่บ่ถึงครึ่งมื้อเองนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกก็คือปลูกหน้าบ้าน พอสายๆมานี่คือแดดมันจะในส่วนของโตบ้านจะไปบังนะคะ จะไปบังในส่วนของแสงแดด เพราะฉะนั้นก็คือมะเขือเทศเฮาก็จะได้แสงแดดแค่บ่ถึงครึ่งมื้อนะคะ พี่น้อง เฮาก็ต้องตัดแต่งทางใบออกเพื่อที่จะให้เพิ่นได้รับแสงแดดเต็มที่แหน่จักหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบล่างนี่เฮาก็ตัดออกเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยนะคะ พี่น้อง สวยงามบ่คะ เริ่มที่จะโล่งแล้ว ว่าง่ายคือว่าเฮาตัดใบใดที่บ่จำเป็นนี่ตัดออกเบิดเลยค่ะพี่น้อง ส่วนกิ่งแขนงของมันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวตอนแลงๆ เฮาจะเอาไปปักชำ เพิ่มจำนวนของต้นบะเขือเทศนะคะพี่น้อง ชำได้ง่ายๆ เลยค่ะพี่น้อง ปลูกโดยบ่ต้องง้อเมล็ดเลยค่ะ บะเขือเทศนี่ค่ะ ง่ายที่สุดเลยค่ะ ของเฮาจะใช้วิธีการชำทรายนะคะ เบิ่งค่ะ ด้านล่างเพิ่น โคนต้นนี่ จากโคนต้นขึ้นมาก็คือจะสะอาดเลยแหละค่ะ แดดก็จะส่องถึงโคนต้นเนาะ ในส่วนของอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะซอยในเรื่องของแมลงนะคะ ศัตรูพืชเนี่ยค่ะ แนมเห็นหน่วยเพิ่นละเด้ค่ะพี่น้อง พอตัดแต่งใบเพิ่นออกเนี่ยค่ะ หน่วยก็เริ่มที่จะขนาดนิ้วโป้งแล้วค่ะ มันบ่ทันได้มีหน่วยสุกเนาะ มันก็เลยสีสันอาจจะกลมกลืนกับในส่วนของใบเนี่ยค่ะ ความสูงของเพิ่นระดับหน้าอกคนใหญ่เลยล่ะค่ะพี่น้องนี่ ยังสูงได้อีกเด้ค่ะพี่น้อง ก็คือวิธีการเฮ็ดให้เพิ่นเลื้อยขึ้น เฮาแค่เอาเชือกฟางเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง มัดแล้วก็พันเถาเพิ่นนะคะ เห็นบ่คะ หน่วยเพิ่นเนี่ยค่ะ ถ้าเฮาบ่ตัดนี่ก็คือจะแนมบ่เห็นเลยนะคะพี่น้อง ใบมันคลุมนะคะ เนื่องจากว่ามันแสงแดดมันบ่เพียงพอเนาะ เฮาก็ต้องตัดแต่งใบ เพื่อบ่ให้เป็นสะสมของโรคแมลงนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เฮาจำเป็นต้องเฮ็ด แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเฮ็ดให้หน่วยเพิ่นเนี่ยค่ะ มีขนาดใหญ่ขึ้น ดกขึ้นนะคะ เนี่ยเบิ่งโล่งบ่คะพี่น้อง ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะพี่น้อง สำหรับคนที่ปลูกบะเขือเทศเอาไว้กิน ในส่วนของเฮานี่คือปลูกแค่เอาไว้กิน ต่อไปเฮาก็จะเป็นวิธีการที่จะพันกิ่งของเพิ่นนะคะ กิ่งใดที่มันใหญ่แล้วนะคะ ซึ่งมันแตกแขนงออกมาเนาะ เฮาบ่ได้เอาไปปักชำเนี่ยค่ะพี่น้อง เฮาก็มาเฮ็ดค้างให้เพิ่นเพิ่ม โดยวิธีการเอาเชือกฟางนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็พันกิ่งเพิ่นขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ผูกกับกิ่งไม้ กับเชือกด้านบนที่เฮาเฮ็ดเป็นค้างถั่ว ค้างแตงกวาอยู่แล้วนะคะพี่น้อง เฮาก็ดึงเพิ่นขึ้นไปเลยค่ะพี่น้องเนี่ย วิธีการง่ายๆคือกันนะคะ เหมือนการเฮ็ดค้างถั่วนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เฮาใส่เชือกฟาง แต่ว่าเฮาในส่วนของบะเขือเทศก็คือเฮาจะพันกับโตกิ่งของบะเขือเทศนะคะ ให้เพิ่นเกี่ยวกอไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จะขึ้นตามเชือกนะคะ เฮาก็ต้องคอยที่จะ พอเพิ่นออกยอดมา ยาว เฮาก็ไปพันอีก เป็นช่วง เป็นช่วงของเพิ่นนะคะ เฮาก็ปรับแต่งกิ่งไปเรื่อยๆ ก็คือพยายามถ้าสมมุติว่าต้นหนึ่งเพิ่นแตกออกมาสามกิ่ง เฮาก็พยายามที่จะดึงเชือกไปคนละทาง ไปคนละทางเพื่อที่จะให้เพิ่นเจอแสงแดดส่ำๆ กันนะคะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้นเพิ่นจะบ่ติดกัน ใบจะบ่ติดกัน มันก็จะเฮ็ดให้ในส่วนของถ้าเพิ่นเจอแดดก็คือ ดอกเพิ่นก็จะบ่ร่วงหล่นนะคะพี่น้อง ถ้าแม่นว่าเพิ่นคลุม ใบเพิ่นคลุม ถ้าต้นมันติดกันแล้วใบคลุม เฮาบ่มีการตัดแต่งใบนี่คือเสร็จเลยค่ะพี่น้อง ดอกออกมานี่คือจะร่วงหล่นเลยนะคะ เหมือนเฮาปลูกอิหยังสักอย่างแล้วเฮาเอาไว้ในฮ่มนะคะพี่น้อง ถึงมันจะติดดอก แต่ว่าสักพักหนึ่งดอกเพิ่นก็จะร่วงนะคะ ถ้าแม่นว่าเฮาเอาไว้แบบหนาแน่น บ่แยกเพิ่นออกจากกันนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ ต้นใดที่มันอยู่ข้างนอก มันยาวขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ เฮาก็เอาใส่ในส่วนของเชือกฟาง ที่เฮามัดเป็นหลักอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ก็คือจะมีสองเส้นขวาง แล้วก็ในส่วนของข้างเพิ่น เฮาก็จะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เบิ่งลักษณะที่เฮาพันเนาะ เฮาก็จะเหลือเชือกไว้ แล้วก็พอเพิ่นป่งยอดออกมาใหม่ เฮาก็จะค่อยพันขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง นี่ ก็เป็นเทคนิควิธีการดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยมาเบิ่งนำกันค่ะ รู้สึกว่าสะอาดนะคะ แล้วก็แนมเห็นพวงหน่วยเพิ่นนะคะ ชัดเจนเลย โคนก็จะสะอาดเลยค่ะพี่น้อง แบบนี้เพลี้ยแมลงก็จะบ่ค่อยมารบกวนนะคะ แต่ว่าถ้าใบหลายๆ เบิ่งลูกเพิ่นติล่ะค่ะพี่น้อง ค่อนข้างจะดกอยู่เด้ค่ะ ถึงแม้ว่าแดดจะแค่บ่ถึงครึ่งมื้อ แต่ว่าการติดดอกติดลูกของเพิ่นก็ถือว่าดกพอสมควรอยู่นะคะ เบิ่ง ถึงยอดเลยค่ะพี่น้อง ดอกเหลืองๆ เนาะ มะเขือเทศนี่คือเป็นมะเขือเทศลูกเล็ก หรือว่าภาษาอีสานก็เอิ้นบักเขือเครือนะคะพี่น้อง ใส่ส้มตำนี่อย่างแซ่บเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเฮามีเวลาก็คือยามมื้อแลงเฮาจะเอาในส่วนของกิ่งแขนงที่เพิ่นแตกออกมาใหม่นะคะ เอาไปปักชำเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนของมะเขือเทศนะคะ คือว่าไงคือว่าเฮาเอามาแค่เทื่อเดียวเนี่ยค่ะ ต้นพวกนี้คือเฮาใช้วิธีการปักชำทรายทั้งนั้นนะคะพี่น้อง เบิ่งต้นสมบูรณ์เลยล่ะค่ะ ส่ำเพาะเมล็ดเลยล่ะค่ะ เฮาก็สามารถขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ กินทั้งปีเลยค่ะพี่น้อง มันคือเฮาเคยมาปลูกแล้วรอบหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าพอมันต้นมันแก่แล้ว เฮาบ่ได้ปักชำไว้เรื่อยๆ นะคะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นสูญพันธุ์ ณ ปีที่แล้วนะคะ พอมาปีนี้เฮาได้โอกาสนะคะ น้องเพิ่นเห็นมันขึ้นนะคะ อยู่ข้างบ้านเพิ่นเนาะ ก็เลยขอในส่วนของกิ่งแขนงของเพิ่นนะคะ มาประมาณ 10 กว่ากิ่งนะคะ 10 กว่ากิ่งกะพอชำแล้วกะแบ่งพี่แบ่งน้องไปปลูกนำนะคะ พี่น้อง ก็จะเหลืออยู่ประมาณ น่าจะบ่ถึง 10 ถุงเนี่ยค่ะ ถ้าขาดก็บ่น่าจะขาดหลายเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง หน่วยเพิ่นนี่แบบงามเลยเด้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าผู้ใดคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เว้าก็อาจจะติดๆ ขัดๆ แหน่เด้อค่ะ กะเจอกันคลิปหน้า เฮาจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องหยังเนาะ ก็จั่งคอยติดตามเบิ่งกันไปเรื่อยๆ อย่าลืมฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้กะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่